สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพวงมาลัยดอกมะลิทำโดยกระดาษทิชชู่นะคะ เป้าหมายของแม่ก็คือแม่จะทำพวงมาลัยแบบนี้ มีช่อเอื้องที่เป็นดอกกุหลาบ แต่แม่จะเป็นสีชมพูนะ ขั้นแรกก็มีกระดาษทิชชู่ เราจะเลือกกระดาษทิชชู่ที่มีสามชั้นนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม อันนี้แม่จะใช้เหรียญห้านะ ถนัดเหรียญห้าเพราะมันจะปรับกลางๆ เวลาร้อยพวงมาลัยออกมันจะไม่เล็กไม่ใหญ่ มันจะพอดีดูสวยงาม เอาละขั้นแรก อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มีกระดาษทิชชู่ ไม้จิ้มฟัน หลอดด้าย กรรไกร ฟอลเทป แค่นี้เอง โอเค เราจะมาตัดกระดาษกันนะคะ ดึงหนึ่งนี้นะ พับ หนึ่ง ทบ สอง ทบ นี่นะคะ แบบนี้ หนึ่งแผ่นเราจะได้หกดอก หน้าแบบนี้นะคะนี่ เป็นห้าทาบ ตัดไปเลยนะคะนี่ เห็นไหม โอเค ช่วงบนนี้อย่าตัดให้ขาดนะคะ เหลือไว้ เหลือไว้เวลาดึงแยกมันจะได้หยิบง่ายๆ นี่นี้เราจะทำช่วงดอก อ่า นี่ได้หกดอก ต่อไปเราจะมาตัดช่วง หุ้มดอก ในส่วนที่หุ้มดอกนะคะ พับแบบนี้นะ พับแล้วก็ตัดเลยแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้นะ ก็เอาเหรียญห้ามาคาบนะคะ มันพอดีพอดี แล้วก็ตัดช่วงนี้พอ อืม โอเค ทำไมต้องตัดอย่างนี้ใช่ไหม เวลา เวลาพับเนี่ย มันง่ายไง เนี่ย เหลือที่ไว้ที่เราเหลือเนี่ย มันดึงง่าย เห็นปะ อืม มันจะเข้าไปตรงนี้ แล้วเวลาเราเก็บมุมตรงเนี้ย มันหุ้มมา มันจะง่าย คือมันจะอยู่อ่ะ อืม จะเข้าดอกนะ มันจะมาเป็นคู่แบบนี้ แยกมานะ นี่เราจะเข้าดอกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้นะ เอาด้านนี้ไว้ข้างหน้านะคะ นี่กบข้างใน แบบนี้นะ จับไว้ แล้วก็ใช้หลอดได้ พันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งดอก ให้มือหมุนไปด้วยนะคะ เพื่อลบเหลี่ยม ก็ใช้ได้ หนึ่ง สองทีก็พอ อันนี้ตรงกลางนะคะ พับลงมา ก็อย่างนี้นะ นะ นะ อืม นะ อืม เสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะ เพื่อนๆก็ตัดเก็บเอาไว้เลย ตัดเก็บเอาไว้เลย นี่ตัดเก็บเอาไว้เลย ว่างๆก็เอาออกมาทำ อืม ต่อไปก็เสร็จตรงนี้แล้วเราก็จะมาพันฟอรัลเทปนะ ดึงให้มันยืดนะ พันแบบนี้ไปเลย DIY by สลินสลิ สนใจ ไม่ต้องวัดเป็นเซน แค่ไหนแค่นั้น ทำไปวัดได้ นะคะ แบบนี้นะคะ นี่
โอเคครับ
เนี่ยแหละ หนึ่งแผ่นจะได้หกดอก แต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะ ทำใส่ไว้เลย ทำใส่ไว้เลยนี่ ทำใส่ไว้เลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูวิธีผสมกาวกัน ผสมกาวเพื่อที่จะเคลือบ กันน้ำด้วย
All monster.